มาเบิ่งเห็ดขอนขาวกันครับพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นทำการแคะหน้าก้อนไปนะครับ มื้อนี้ก็ประมาณวันที่ บ่แม่นวันที่ครับ อบได้ประมาณมื้อสองมื้อแล้วล่ะ วันสองวันแล้วครับ นะครับ เปิดเรียบร้อยครับ ไปเบิ่งข้างในนำกันครับว่าเป็นจั่งใด ขนาดตอนนี้คืออากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ เลยครับนี่นะครับ ก็คือความเสี่ยงแน่ครับ ช่วงนี้อากาศหนาว ไปเบิ่งข้างในครับว่าจะเป็นจั่งใด หลังจากแคะหน้าก้อนออกแล้วครับ ข้างในครับพี่น้อง เอาแล้วครับมานี่ ขอนขาวเริ่มตุมุตะมิขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นมึงด้วยครับ ดำไปเลยนะครับ แต่ว่ากะจั่งซี่กะบ่มีปัญหาครับ รอบหน้าอบ รอบหน้าก็เกิดคือเก่าครับ นะครับ พุ้นนะ พี่น้อง ขอนขาวครับ ขอนขาว อันพี่น้องเคยเห็นโฆษณาอันไวรัสอันนั่นบ่ครับ โคโรนาบ่ <laughs> คือเนาะ คล้ายๆ เลยครับ คล้ายๆ เลย ครับ มาแล้วพี่น้อง นี่แหละ ขอนขาวสิเป็นจั่งซี่ครับ จักหน่อยกับใหญ่กว่านี้ครับ ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาก็เป็นดอกบานออกมาก็เริ่มตัดแล้วครับ มันก็จะตัดเช้า ตัดเที่ยง ตัดเย็น อันนี้ก็สิมาตัดตอนเช้า ตัดตอนเที่ยง ตัดตอนเย็นจั่งซี้นะครับ มันจะใหญ่ขนาดไปเรื่อย เป็นไงครับพี่น้อง อย่างงาม อย่างงามครับ นี่ โอ้ย ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว พี่น้อง ขึ้นแล้ว ขนาดอบได้ประมาณ 2 วันครับ บ่ถึง 2 วันเต็มหรอกครับ พี่น้อง นี่ นี่ เป็นเชื้อออกมาเลยครับ นี่ครับ หน้าก้อนกำลังขึ้นมาก็มีครับ ตะมุตะมิ นี่ครับ นี่นะ อันนี้เป็นพวงเลยครับ นี่ ก้อนนี่ นี่ครับ เห็นบ่ ติดนะ ก็ขาวหมดเลยครับ คืออันเวลาออกแล้ว เราก็ต้องตัดถุงอื่นนำ ไปหยัง เพื่อจะได้รดน้ำครับ เพื่อจะรดน้ำนี่ เดี๋ยวจะเกิดขาวๆ เดี๋ยวก็จะเกิดมานำ ตัดที่หลังครับ ที่หลังออกมา จั่งซี่ครับ ติดอากาศเย็นนะ โอ้ เสียดายครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้คือว่าน่ะนะครับ รับความเสี่ยงในเรื่องอากาศเย็นเนี่ย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ จักหน่อยก็ได้ตัดแล้วพี่น้อง บ่มืดแลงมื้ออื่นไปนี่บ่นี่ รุ่นจั่งซี่ ครับ ดูกันเรื่อยๆครับพี่น้อง แค่เพิ่งได้แกะกระดาษเมื่อวานนึงเด้แกะถุงยางครับ แกมีถุงยางห่มมันบ่ครับถุงยางเป็นจุกห่มเข้ากับมีดกรีดฉีกออกนะครับ งามงามครับ กำลังขึ้นมาเลยกำลังหลายพี่น้องกำลังหลาย คอกที่มีนกนั่นแหละพี่น้อง <laughs> คอกที่เลี้ยงนกไว้นั่นแหละครับ นี่ครับเมื่อขังนะครับพี่น้องคุณ กำลังขึ้นทั้งหมดเลยครับคุณ จังซี่ไหมพี่น้องจังซี่ไหม เห็นไหมครับ เชือกขาวออมก่อนมาเลยนี่ นี่ครับกำลังเกิดมากกับมี่นี่ นิดหน่อยนี่ครับ อ้อมไปครับ นี่สีกับมีด้วยก่อนนี่ นี่ครับข้างล่างกำลังเกิด นี่นิดหน่อยก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นจังสีนี่ก็จะออกมาครับนี่นี่นิดหน่อยนี่ งามครับงามงามพี่น้อง คอยมาติดตามพุ่นละครับมันใหญ่เต็มก้อนหลายก้อนพุ่นละ มื้อนี้ช่วงเช้าๆก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื้อหลังจากผ่านไปแล้ว2มื้อครับ นี่ครับ น่าจะขึ้นมาอ้อมรอบก้อนครับข้างในก็มีด้วยนี่ข้างในนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับกำลังออกมาแล้ว เทเบิ่งยังไงพี่น้องเทบรรยายว่าจังไรล่ะก็เกิดจังซี่แหละครับ อันนี้คือ มันกับบ่ที่เหลียวไปมันกับบ่100%เลยครับเป็นจังซี่ เพราะมันติดอากาศหนาวครับเป็นบ่มันก็จะอู้ขึ้นมาพุ่นนะครับเป็นแนงเห็นไหมพี่น้องที่เห็นนี่ไล่นี่เห็นบ่ครับพุ่น เห็นบ่ ชัดบ่ครับ จังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่โอ้นี่ไหมครับนิดหน่อยนี่ไหม กำลังพวงของหมดเลยนี่ สิ่งสำคัญคือลมเด้อพี่น้องเด้อเห็ดนี่ครับลมอย่าให้ลมเข้า นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอย่าให้ลมเข้าแบบใดครับ ถึงเขาจะเปิดอากาศก็จริงเด้ อันนี้ไหม นี่ ครับ ถึงเขาจะเปิดอากาศก็จริงเขาก็ ต้องระวังลมนะครับพวกนี้มันหนาหนาวครับพี่น้อง ลมเข้ามาจะทำให้เห็ดฝ่อเห็ดเหี่ยวเห็ด อ่อนยวบลงจังสินะยุบจังสินะครับ นี่ครับ ถึงเขาจะเปิดอากาศแบบนี้ครับนี่เห็นปะอยู่พื้นครับ เปิดอากาศเพื่อจะให้ดอกบาน นะครับ หลังจากอบไปแล้วพี่น้องหลังจากอบไปแล้วครับนี่เปิดถุงเปิดหยังแล้ว เพิ่นก็จะเกิดมาแบบนี้เห็นบ่นี่น้อยๆนี่แน่ออกมาจังซี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ พอดอกบานพอเปิดจังซี่เขาต้องการดอกให้ดอกพวกนี้บานคันเขาบ่เปิดอากาศหมายถึงว่ามันจะเหี่ยวออกเป็นตุ่มออกมาจังซี่ล่ะแต่มันสิบ่บาน เขาก็ต้องเปิดอากาศคำว่าเปิดอากาศนี่หมายถึง ข้างนอกเคยปิดไว้นะครับแล้วก็เปิดอากาศยกขึ้นจากเข้าถมดินท้องหยังไว้นี่ ครับพี่น้องมันเย็นครับเด้ครับ อากาศ ก็สิเห็นนี่ครับแล้วก็ร่มครับเรื่องร่มเห็นบ่ นี่ครับโรงเรือนด้วยพี่เด้ ข้างนอกผมอ้อมผาไว้หมดเลย นี่ครับ อ้อมผาไว้หมดเลยเพราะว่าหยังกันร่มเข้ามาครับ เป็นจังซี่พี่น้องที่ว่าอ้อมผานะที่ว่ากันร่มแต่ว่าช่องที่เขาเห็นอยู่นี่ก็คือช่องให้อากาศเข้าได้นะครับ เปิดเอาอากาศเข้าเพื่อจะให้ดอกเห็ดบานนะสินะครับ นี่ เอาพี่น้องครับ นี่ละก็มีประมาณนี้แหละครับเช้านี้งานเช้านี้ครับ มาหดน้ำเห็ดมาเบิ่งเห็ดนี่แหละ เดี๋ยวช่วง บ่ายๆไปแข่งกีฬาในชุมชนต่อครับเอาค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ไปแล้วสวัสดีครับ